คิงอยากกินหยัง กะเพราหมูกรอบคิงซื้อปลาหลิมหยัง
เขาจะถ้าเขาไปเขาซื้อไปปล่อยมันกาที่เปิ้นจะขายค่าเขาซื้อไปปล่อยเอาโจกเอาลาบของกาเขาไปเลือกเอากระตีนมันมา
คิงจะแยะหมูกรอบ
เออหมูกรอบ
คิงเอาตีนมันมาเนี่ยไอ้สิ ฮะมาตบละให้เอานี่บุกหัวเองละ
สั่งกาแฟมากินเลยครับ ร้านเนี่ยมากว้างแต่กว้างว่าไม่ให้ไปนั่งตั้งใดเดี๋ยวนี้
เลย
นั่งไหนดี
กินกาแฟสั่งแหละเดี๋ยวให้นั่งรอ
เขาเปิ้นขายกาแฟหิงหาสั่งลาบกะ เออ
หาอู้ว่ากาแฟไปสั่งกาแฟเลยมันลาบที่ไหน
ขอทูก็กำเดียวก่อนกะขอนั่งสักกำก่อนกะอ้าวนั่ง
อืมนั่งเนี่ย
ที่นั่ง นั่งไหน
นี่
นั่งด้วยกันนะบอกคุณคนเข้าไปเลย มันหนาวนะผมก็แค่นั่งใกล้ๆนะกะ
ต้องมานั่งใกล้ฮะฮะแต่พี่สวัสดิ์จริง
บอกนั่งด้วยกันก็มาได้
อืม
อู้ถึงว่า เรื่องกับข้าวเนี่ยแหมกรรมนี่ถ้าเราจะทำเนี่ยเราไม่ต้องทำกับข้าวเมืองแล้วบอก
ตามใจกะเออ
อยากข้าทำเป็นเมนูภาคกลางพ่อง เมนูแบบอาหารจานเดียวพ่องอย่า
เออ
อู้ถึงว่าแต่ก่อนนี่คุณก็อยู่ ร้านอาหารตามสั่งมาใช่เหรอ
เออ
แม่เนาะ
เออ
แล้วอย่างอี้คุณทำได้ก็
ได้
เป็นอาหารตามทรงตามสั่งแต่ว่าเขาจะทำเป็นนักๆเลยนะ
เออ ได้กะ
อ่าจะถามพอ อย่างกะเพราหมูกรอบเนี่ยถ้าเขาจะทำเนี่ยอย่างผมขยากเนี่ยคุณจะทำได้ก่อน
ได้กะ
กะเพราหมูกรอบทำจ้างอี
จ้าง
เฮ้
เนอะ
เฮ้ เอาเตอะ
อืม ถ้าจะฮื้อดีนะ
เออ
ซื้อกินเอา
เอา
แน่นอน
คนว่าทำเนี่ยมันกินกันหลายคนผมแค่หูมาได้ว่าลุงชัยทำได้ก่อทำจ้างก่อถ้าลุงชัยทำได้ทำจ้างก็ไปซื้อเครื่องซื้ออย่างมาทำเลย
ได้
ได้ก่อ
ได้
แค่หูขั้นตอนการทำมาได้
มันเป็นตุกเป็นอย่าง ซื้อ
ซื้ออย่างปลาปลาหลิม
หมู ก็คิงอยากกินอย่าง กะเพราหมูกรอบซื้อปลาหลิมอย่าง
เขาจะถ้าเขาไปเขาซื้อไปปล่อยมันกาที่เปิ้นจะขายค่าเขาซื้อไปปล่อยเอาโจกเอาลาบของกา
คิงกุ้นกัดแรงอ่ะ เต็มกะละมังอ่ะคิงเหมาหมดเลย
เออเขาซื้อหมอกตัวสองตัวเขาไปปล่อยเอาโจกเอาลาบอ่ะ
ก็แล้วแต่คิงอ่ะ
เออลองลองว่าขั้นตอนการทำใครหูไปได้ ใครหู ใครอยากทำนี่ใครอยากอันนี้เป็นเมนูโปรดเลย
เออ อ่า
เออกะเพราหมูกรอบเมนูโปรดเลยอ๋อลองลองว่าถ้าทำจ้างขอขอลองฟังพอว่าไม่ทำได้แต่อ๋อ
อ่า ซื้อ
ซื้ออย่างไรหมอก็จะซื้ออย่างอ่ะ
ก็ซื้อหมูมาทำหมูกรอบก่อนก้า
เออเออเออ ซื้อหมูกล้าเอากระจีนแดงๆเลยกะ
ก็กินก็จีนมันก็เป็นจีนแล้วมันมันจะกรอบแห้อย่างตรงไหน
เออก็ใครไปหูอ่ะก็ลุงชัยบอกบอกคือสูตรอ่ะบอกมาหมดหมดอ่ะเขาไปซื้อ
แห่บอก คิงคิงมาเข้าใจแห่ย่าคิงเดี๋ยวคิงไปส่งแห่ซื้อ
เออ
เดี๋ยวแห่ไปเลือก
ก็มีอย่างพ่องล่ะจะได้เตรียมสตางค์ไปถูกซื้ออย่างพ่องลุงลุงชัยลองอู้มาแล้ว
เออ หนังหมูที่ทำหมูกรอบเอามาต้มต้มเสร็จแล้วเอาไปทอด
อะอย่างก็ น้ำมันหมูซื้อน้ำมันหมูมาต้ม
แฮว่าหนังหมูหนังหมู น้ำมันหมูแห้งอย่าง
อ๋อหนังหมูอีกอ่ะ
เออ
หมายความว่าสามชั้นนะกะ
เออ
แม่นแม่นก่อสามชั้นคือหนึ่งเลยชั้นแรกก็คือ มันมันเออหนังมันแล้วก็มามันแล้วก็มาชีสเมื่อก่อนที่มันติดกันฮะนะ
เออ
ไปซื้อ ล่าไม้ใหญ่ก็ไปซื้อที่ไหนอ๋อขั้นตอนแรกไปซื้อที่ไหน
ก็ซื้อที่เปิ้นขายกับไอ้เสม
ว่าที่ไหนที่มันจะสดที่ไหนที่มันจะใหม่นะกะ
เออมันตึงสดเหมือนกันหมดอะ
อ๋อครับซื้อมาแล้วใหญ่ๆต่อก็
ซื้อมาเอามาต้ม
ต้มเนี่ย
ต้มให้มันสุก แล้วเอาไปผึ่งแดด ผึ่งสักกำ
เอาไม้เขาบุก นวดอ่ะหมายความว่านวดก่อนนวดก่อน
มานวด ผึ่งสักกำ
ตึงพึ่งตึงซักก็ว่าใหญ่
เพราะ
เอา
คิงจะกินแล้วคิงซักแหบตบหายากคิงแต่เนอะ
ก็ลุงชัย
คิงมันยั่วอารมณ์ฮะ
ฟังก่อนนะใจเย็นๆก็ลุงชัยบอกว่า
คิงไปซื้อกับฮะแล้วฮะจะย่างคิงกิน
พึ่งซัก โอ้โหอันนี้มานี่เป็นสองก้อนไปเล่นเนอะ
เออ
อ๋อหมายความว่าผมต้องไปส่งลุงชัยซื้อ
เออ
ไปซื้อแถวไหนไปซื้อที่ไหนอ๋อ
หมูอินเตอร์ก็ได้หรอ
อ๋อหมูอินเตอร์เลยอ่ะ
มันต้องมี
มีอ่ะ
เออ
เขาไปเลือกเอากระตีนมันมา
คิงจะแง่หมูกรอบ
เออหมูกรอบ
คิงเอาตีนมันมาเนี่ยไอ้สิ ฮะมาตบละให้เอานี่บุกหัวเองละ
ไอ้อย่างน่ะ
ตะแกร้เนี่ยตะแกร้
ถามก็โดน
เออ
แล้วเขาไปซื้อที่หมูอินเตอร์เลยเหรอ
เออ
ซื้อมาหน้าก็ประมาณ
แล้วแต่คิงอ่ะ
เพราะเขาทำหมอกงามเนี่ยเหรอเขา
เออแล้วแต่คิง
ละละเป็นไส้อย่างพ่อง สมมติไปซื้อหมูมาแล้วแล้วขาดอะไรอย่างแหมที่จะใจอ่ะที่จะใส่นี่มีอย่างแหม
ก็คิงจะกินหมูกรอบกะเพราอ่ะ
ครับ
ก็ซื้อพริกแด่กระเทียม ใบกะเพรา
เล็บคุด
คิงจะเอามานี่หยัง
พอหันเปิ้ลใส่มันจะเล็บคุดนี่
ปอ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 ห้ามอู้คิงละหาแค่กินได้สายลุก
เออ
ลุก
ปอแล้วจะใส่อย่างแหม
เออปอมาต้องหา ใจสด